เบิ่งจ้ะเบิ่ง เดี๋ยวเราจะเก็บตรงนี้ไปนำค่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆก็ถิ่มไว้ก่อน เราจะเอาดอกใหญ่นี่ อันนี้เป็นสมูทเด้อค่ะ เห็นบ่ มันจะต่างกัน เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นแบบเขาเรียกโกลเด้น แบบทางยุโรปเพิ่นเก็บกัน แต่ทางอเมริกาก็จะมีอยู่สองชนิด ก็คือตัวโกลเด้นกับตัวสมูทนี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เพิ่นขึ้นมาใหม่อีกแล้วพี่น้อง ฝนตกมาเพิ่นก็ขึ้นอีกค่ะพี่น้อง ดีให้ <laughs> ถึงจะได้เก็บน้อยแต่เพิ่นก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ดีอยู่นะคะ แล้วถ้าจะไปเก็บอยู่ทางเข้าหมู่บ้านนำจ้ะ อันพอได้กินเรื่อยๆก็โอเคอยู่นะ เนาะ เนี่ย ดวงไก่มาอีกแล้ว เห็นบ่ ดอกน้อยๆ อย่าจิกเด้ อย่าจิกเห็ดมามีเด้ ชาโค เอ้ย ชาโค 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 ไม่กิน ไม่ ไม่ เอียง ดอกส่ำนี้ก็ได้แล้วค่ะ เพราะว่าเห็ดถ้าเพิ่นเป็นแบบนี้เพิ่นจะบานแล้ว แสดงว่าเพิ่นบ่ใหญ่แฮงค่ะ มันขึ้นอยู่กับพื้นที่แหละค่ะ บางพื้นที่เพิ่นก็จะดอกใหญ่แฮง เพราะว่าเพิ่นสมบูรณ์เนาะ ว่าบางพื้นที่เพิ่นก็บ่ ไก่เอ้ยไก่ จะมายุ่งเห็ดมามีอีกแล้ว เอ้ย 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 เจ๊ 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 เคลียร์เห็ด นั่น ว่าแล้ว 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 ไปปะ ไปก็ โอ้ย เห็นบ่นี่ ไผเคลียร์ ผู้ใดเคลียร์ มันยุ่งอีก สิมาเกลียร์เกลียร์เนี่ย ผู้ใดเคลียร์ เอา ให้กิน บ่กิน คือเก่า แต่มันบ่แซ่บ มันบอก ไก่บอกว่ามันบ่แซ่บ สิแซ่บจั่งไหน มันบ่ทันได้คลุกเลย โอ้ นี่ดอกเล็กดอกน้อยนะจ๊ะ เอาไปกินโลดพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเก็บอีก เก็บทางเข้าบ้านเห็นอยู่ ปะปะ อันนี้ก็ถิ่มไว้นี่ก่อน